สวัสดีครับ วันนี้ Lab Smart จะมาแนะนำเมนูใหม่อีกหนึ่งเมนูนะครับ ซึ่งก็คือเมนูกระดานสรุปยอดนะครับ หรือว่าเรียกว่า Dashboard Summary นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็เมนูนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ก็ไปที่เมนู Daily นะครับ แล้วอยู่ล่างสุดนะครับ จะเขียนว่ากระดานสรุปยอดนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยอาจจะเห็นเป็นหน้าจอเปล่าๆนะครับ แล้วมันก็จะแสดงวันที่เป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ เราก็กดดึงข้อมูลนะครับ ถ้าวันที่ในปัจจุบันมันมีข้อมูลเนี่ยมันก็จะดึงขึ้นมาให้นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอแสดงเป็นข้อมูลเก่านะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้คีย์ทุกวันเนาะ ผมจะใส่ย้อนหลังไปประมาณหลาย ๆ เดือนหน่อยนะครับ แล้วผมก็กดดึงข้อมูลนะครับ เนี่ยครับเราจะเห็นภาพรวมทั้งหมดของช่วงเวลาที่เรากำหนดนะครับ เราอาจจะใส่เป็นภาพรวมรายวัน รายสัปดาห์ หรือรายหนึ่งเดือนนะครับ เราสามารถทำได้เลยนะครับ โดยเปลี่ยนวันที่ตรงนี้นะครับ แล้วกดดึงข้อมูลนะครับ เราก็จะเห็นในหน้าจอ Dashboard เนี่ยเป็น สี่ พื้นที่นะครับ พื้นที่แรกก็เป็นตัวเลขเนาะด้านซ้ายบนนะครับ มันก็จะบอกว่าเรามีใบสั่งตรวจทั้งหมดกี่ใบนะครับ ยี่สิบเจ็ด ใบนะครับ ใน ยี่สิบเจ็ด ใบเนี่ยแบ่งเป็นสถานะ new สิบสอง ใบ กำลังป้อนผลอยู่ ห้า ใบนะครับ แล้วก็อนุมัติหรือว่า approve ไปแล้วเนี่ย สิบ ใบนะครับ ใบที่ยกเลิกเป็นศูนย์นะครับ อันนี้รวม ยี่สิบเจ็ด ใบจะรวมใบที่ยกเลิกด้วยนะครับนะครับ แล้วก็มาจากคลินิก หก ที่นะครับ รายการใจชื่อคลินิกก็จะอยู่ด้านล่าง หก ที่รวมทั้งที่เป็น walk in ด้วยนะครับ แล้วก็ใน ยี่สิบเจ็ด ใบเนี่ยมีคนไข้อยู่ในรายชื่อเนี่ยทั้งหมด แปด รายชื่อหรือ แปด คนนะครับ แต่มีใบสั่งตรวจ ยี่สิบเจ็ด ใบนะครับ เป็นจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำชำระแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขขึ้นมาให้ด้วยนะครับด้านด้านถัดมาด้านขวานะครับ ก็เป็นการดูภาพรวมชุดตรวจหรือว่า test ต่างๆ ที่เราสั่งตรวจไปนะครับว่าเราสั่งตรวจเนี่ย test ไหนนะครับ ชุด test ตรวจหรือว่าแพ็กเกจเนี่ยมีความถี่นะครับมากน้อยเท่าไหร่นะครับ อย่างกรณีนี้มันก็จะเรียงจากมากกว่านะครับไปน้อยกว่าด้านล่างครับ เราจะเห็นเลยว่าเราสั่งตรวจอะไรถี่ที่สุดบ่อยที่สุดนะครับ ในที่นี้ก็คือ เอฟ บี เอส นะครับ Fasting Blood Sugar หก ครั้งนะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนพื้นที่สีเหลืองด้านขวาขวาบนนะครับ ก็คือเรียงว่าชุด test ตรวจหรือแพ็กเกจไหนเนี่ยมีมูลค่า สูงสุดนะครับ จากการที่เราสั่งตรวจไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีปีกกาเหลี่ยมนะครับขึ้นมาให้เรานะครับ ด้านด้านนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับปีกกาเหลี่ยมนะครับ มันก็จะบอกว่าแพ็กเกจโค้ดหกหกศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย เเราขายไปได้นะเราเรามีรายรับจาก test เนี่ยแพ็กเกจเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งหมดนะครับ เราสามารถพิมพ์ นะครับพิมพ์ เพื่อเอาไปดูเป็น paper ได้นะครับ อย่างผมจะขอพิมพ์อันนี้นะครับ มันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับ อันนี้มันก็บอกว่าเป็นรายการความถี่นะครับ ว่าอันไหนบ่อยนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยลำดับ หนึ่ง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับกลูโคส ทรี ที สาม นะครับหกครั้งนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ากี่บาทมันก็จะแสดงจำนวนเงินตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเรา set up ราคาไว้นะครับ แต่ผมไม่ได้เซตบางอันนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ อย่างกรณีนี้เป็นแพ็กเกจนะครับเป็นแพ็กเกจ อันนี้เป็นรายงานความถี่นะก็ทำให้เรารู้ว่าอันไหน สั่งมากสั่งน้อยนะครับ เอากลับไง ปึ๊บ เมื่อสักครู่เราดู report เรื่องของจำนวนครั้งหรือว่าความถี่ของ test ตรวจหรือว่าแพ็กเกจที่เราสั่งตรวจไปนะครับว่ามีความถี่มากหรือน้อยนะครับอีกหนึ่งรายงานก็คือ report ที่แสดง จำนวนเงินนะครับจากมากไปน้อยในแต่ละ ชุดตรวจหรือว่าแพ็กเกจนะครับโดยการกดปุ่มพิมพ์ไอ้พิมพ์ปุ่มปุ่มพิมพ์ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะแสดงคอลัมน์เป็นจำนวนเงินนะครับจากมากไปน้อยนะครับว่า เราสั่งแพ็กเกจอะไรนะครับเป็นเงินกี่บาทนะครับไล่ลงไปเรื่อยๆเราสั่ง ชุดตรวจอะไรเป็นเงินกี่บาทนะครับ มันจะแสดงจำนวนครั้ง ไว้ตรงหลังชื่อ ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างของ dashboard ก็จะเป็นรายการ รายชื่อของคลินิกนะครับเช่นในที่นี้เนี่ย บอกว่ามีทั้งหมดหกคลินิกนะครับรวมคลินิก walk-in ใช่ไหมครับมันก็จะเรียงจากคลินิกที่มี จำนวนเงินสูงสุดนะครับไปต่ำสุดนะครับ ในแต่ละ รายการเราสามารถที่จะดูได้ว่า มี ใบสั่งตรวจอะไรบ้างนะครับเช่นอันนี้เนี่ยใน walk-in เนี่ยมาจากวันที่เท่าไหร่นะครับมีคนไข้ชื่อนี้นะครับเบอร์นี้นะครับสั่งตรวจ อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือสั่งตรวจแพ็กเกจนะครับที่ในแพ็กเกจประกอบไปด้วย lipid แล้วก็อิเล็กโทรไลต์นะครับ อันนี้ก็ตรวจ สอง test นะครับ แล้วก็สามารถเปิดดูพร้อมๆกันได้นะครับ ในแต่ละคลินิกเราก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับผลแลบเช่นกดปุ่มพิมพ์ walk in นะครับ มันก็จะพิมพ์รายการของคลินิก walk in ออกมานะครับ เป็นสองหน้าใช่ไหมครับ ทั้งหมด สี่สิบหก ใบสั่งตรวจนะครับ เรียงลำดับไปนะครับผมตามวันที่นะก็ประมาณนี้นะครับ เราสามารถประยุกต์เอารายงานทั้ง สาม รายงานเนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ดูภาพรวมในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนในแต่ละไตรมาสของคลินิกเราได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ